สวัสดีค่ะนี่เราอยู่กันที่สนามชนโคสทิงพารีนานะคะวันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่สิบกันยายนนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่มาจากสหายวัวชนนะคะน้องชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่ออาดัมครับ
กระดำนะคะอ่าวัวชื่ออะไรคะน้องตัวนี้
ชื่อลังสาดพญาราชสีห์ขนทองไทวันวิวา
ค่ะโคลังซาดพญาราชสีห์คนทองหรือว่าวันวิวานะคะ
ครับ
มาจากขายไหนคะน้องนี้
กายห้าจอเมืองสิงห์ครับ
หาจอเมืองซิงนะคะว่าอายุกี่ปีเหรอคะ
เจ็ดปีครับ
ประมาณเจ็ดปีนะคะเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหม
ไม่ทราบ
ไม่ทราบนะคะตัวนี้ชนมากี่ครั้งแล้วคะน้อง
สองครับ
สองครั้งแล้วสู้ชนที่ไหนมาคะ
สิงหนคร
สิงหะพ้นเป็นยังไงบ้างคะน้อง
ชนะ
ชนะที่สิงหะตอนนั้นใช้เวลานานไหมคะ
ยี่ห้านาที
ยี่สิบห้านาทีนะคะตัวนี้วิชาทางชนเขาเป็นแบบไหนอะคะ
เรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะคะเดินวัววันกิโลได้คะน้อง
ห้าโลหกโลครับ
ประมาณห้าหกโลนะคะวัวทุกขูนี่กินหญ้ากินน้ำได้ดีไหมคะ
บอลครับ
ต้องป้อนหน้าทำหน่อยสักหน่อยนะเหลือกยาหน่อยนะคะค่ะความเป็นอยู่ที่ของนี้เป็นยังไงบ้างคะน้องสะดวกสบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
ค่ะรอบเทียทึ่งนี้ใช้เดิมพันครั้งละเท่าไหร่คะน้อง
ห้าสิบครับ
ค้างห้าสิบนะคะตัวนี้เป็นคูเอกพิเศษสุดของรายการนะคะทำการชนกันถึงหนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะคะค่ะรอบนี้น้องมีความมั่นใจแค่ไหนคะน้อง
มั่นใจเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะคะตอนนี้สภาพร่างกายของน้องวัวเข้ามีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะคะในสายตา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
วัวก็เต็มร้อยพร้อมปะทะพร้อมแทงแล้วนะคะน้องค่ะให้น้องฝากถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามของวันวิวาได้เลยค่ะน้อง
ฝากมาเป็นกำลังใจช่วยเชียร์วันที่สิบด้วยครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะโคลังซาดราชสีห์คนทองนะคะหรือว่าวันวิวานะคะทำการชนที่สนามชนโคสทิงพระอารีนาในวันที่สิบกันยายนนี้นะคะทำการชนเป็นคู่เอกพิเศษสุดของรายการเป็นคู่ที่ห้านะคะเงินเดิมพันถึงหนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะคะคู่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะโทษดีมีใช่พาเบลรับขายนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนี่เราอยู่กันที่สนามชนโคสทิงพารีนานะคะวันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่สิบนะคะค่ะสวัสดีค่ะลุงมาจากสหายวัวชนนะคะค่ะนาชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เอ้ แก้ว
นาแก้วนะคะหรือว่าลุงแก้วนะคะ
ครับ นั่นแหละลุงแก้ว
ค่ะ อ่ามาจากขายไหนคะลุงแก้ว
อ่า ขายลุงแก้วเอง ขายลุงแก้วเองนี่
ขายลุงแก้วเองนะคะวัวบ้านๆนะคะ
บ้านบ้าน
ค่ะวัวชื่ออะไรอะคะตัวนี้ลุงแก้ว
แรงงาม ตามจังหวัดปัตตานีวะนะ
โคแดงงามระเบิดสามจังหวัดปัตตานีนะคะ
นั่นนะ
ค่ะวัวตัวนี้อายุกี่ปีล่ะคะลุงแก้ว
เล่าห้าปีแล้วหกปี
ประมาณ ประมาณห้าถึงหกปีนะคะวัวเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมคะ
อาตายาไม่ทราบ
ไม่ทราบทายาทนะคะ
แม่มันกล้าออกนอกตองไม่แน่ใกล้ปาด
ค่ะอ่าวัวตัวนี้ชนมากี่ครั้งแล้วอะคะลุงแก้ว
ตามกัน
สามครั้งล่าสุดนี้ชนที่ไหนคะ
จริงละ
สทิงพระนะคะตัวนี้ทางชนเขาเป็นแบบไหนคะ
เชื่ออะไรเลย
ชนเรื่อยๆคลาสสิกได้ถูกสไตล์นะคะตัวนี้นะค่ะเดินวัววันกิโลได้ค่ะ
เดินล่องโลสามโล
ประมาณสองสามโลนะคะ
คนแก่เดินไหนมา
ค่ะวัวทุกขูนี่วัวกินหญ้ากินน้ำเองได้ดีไหมคะ
กินได้ดิ
กินดีไม่เหลือกหญ้าไม่ทำหนุยนะคะค่ะ
ไม่ใช่
ความเป็นอยู่ที่ของนี้เป็นยังไงบ้างคะสะดี้วกสบายดีไหมคะ
อย่างน บ้า
สะดวกสบายดีนะคะรอบเที่ยถึงนี้ใช้เดิมพันครั้งเท่าไหร่อะคะ
อ่า อ่าสิบมือ
ห้าสิบนะคะตัวนี้เป็นคู่เอกพิเศษสุดเลยนะคะของวันที่สิบนี้นะคะทำการชนกันถึงหนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะคะค่ะรอบนี้ลุงแก้วมีความมั่นใจแค่ไหนคะ
แจ้งว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
วานว่า
ควันว่าเต็มร้อยนะคะแล้วตอนนี้สภาพร่างกายของน้องวัวเขามีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาของลุงแก้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
พร้อมปะทะ
อัน
พร้อมชนแล้วพร้อมแทงเลยพร้อมเอาเดิมพันกลับบ้านนะคะค่ะให้ลุงแก้วฝากถึง
ตาแต่
เอฟ ซี หรือว่าผู้ติดตามได้เลยค่ะลุงแก้ว
ว่ามาเชียร์กันมามาก็วันน้องบอลก็ไม่กักตุ้นเลย
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์นะคะเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะโคแดงงาม
เราได้กาไว้ด้วย
ระเบิดตามจังหวัดปัตตานีนะคะทำการชนที่สนามชนโคสทิงพระอารีนาแสดงทำการชนเป็นคู่ที่ห้าของรายการนะคะเป็นคู่เอกพิเศษสุดเลยนะคะชิงเงินรางวัลถึงหนึ่งล้านสองหมื่นบาทแล้วก็รับเสื้อสามารถและตู้เย็นจากสหายวัวชนนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเวียรับขายค่ะ